Bangkok gossip กระซิบ
หัวใจที่ไม่รักจะไม่หวาดกลัว แม้เส้นทางจะดูมืดมัวแค่ไหน เธอคนนี้ไม่เคยไกลห่าง พร้อมยืนเคียงข้าง ไม่ว่าเจอเรื่องใด
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะนี่คือการเปิดรายการนะคะสำหรับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้พบกับมาวินค่ะกับทั้งคู่นะคะน้องกองทัพพีคแล้วก็น้องพีพีจากละครเรื่องแสนรักเพราะวันนี้เขามีการจัดแสนรักฟินมีตติ้งจะสนุกขนาดไหนไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะเพราะมาก
ละครแสนรักและฟินมากเอาวันนี้แล้วเขาก็เลยจัด fan meet เสิร์ฟกันช่ำๆแบบมากันทั้งตระกูลเลยจ้า
ถ้าเกิดให้คำนิยามของคู่ของเรา อยากจะนิยามออกมาอย่างไรให้คนที่ดูโอ้เห็นชัดเลยอะ
อุปสรรคเยอะเหลือเกิน
ความรักของเราเหมือนกำแพงเมืองจีนค่ะ
พอจะ spoil ได้ไหมครับว่าจะเป็นยังไงบ้างโค้งของโค้งสุดท้าย
จริงๆแต่งงานคือจุดเริ่มต้นเนาะจริงๆมีอะไรหลังจากนี้ที่มันเยอะมากเพราะว่ามันมันมัน
มันพูดไม่ได้
สมองมันหายไปไหนไม่รู้ตอนนี้
มีอุปสรรคต่างๆเข้ามาแต่สิ่งที่เขาทำออกมาได้ให้กับเราวีนั่นคือการส่งแรงกายแรงใจช่วยเขาเต็มที่
หนูส่งแรงใจก็พอไหมพี่ส่งแรงกายได้
จึงจึง
เป็นยังไงบ้างกับความยากที่คุณรับบทนี้
ได้รับฝีไม้ลายมือกับพี่พีพีอะไรเงี้ย
พูดเสมือนหนูเป็นปูชนียบุคคล
เวลาเข้าฉากด้วยกันแล้วรู้สึกแบบมันส่งพลังกันดีไหม
คือก่อนห้า สี่ สามทุกคนยืนคุยเมาส์มอยแฟดอารมณ์ดีขำห้าห้าห้า ห้า สี่ สาม
ห้าสี่สามสอง
ปุ๊บเปลี่ยนอารมณ์ทันที
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หกโมงเย็นแล้วเหรอ
ขอรบชาติ
นึกว่าเคารพธงชาติสุดท้ายแสนรักฟินมีตติ้งต้องขอบคุณแฟนๆที่มารอพวกคุณทั้งล่างตึกมาลีนนท์มาลีนนท์ขอบคุณนิดนึงค่ะ
เมื่อกี้ใครร้องโอเปร่า
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจพวกเรามาร่วมสนุกกับพวกเรา
ขอให้ทุกคน support ละครเรื่องแสนรักแล้วก็นักแสดงในละครเรื่องแสนรักทุกๆคนด้วยนะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เบรกนี้ลูกชายคนรองแล้วก็ควงภรรยามารอแล้ว จะมาสร้างเรื่องปวดหัวให้พิธีกรแค่ไหนเอ้ยแล้วไม่อยากจะคิด
สวัสดีค่ะ คุณมีนและคุณฟอร์จูนแต่ในเรื่องคุณชื่อคุณดวงพร
ถูกค่ะ
กับคุณรัก
ใช่ครับ
ทำไมคุณรักมันร้ายขนาดนี้คะ
ไม่ร้ายเลยฮะ
เป็นโดยพันธุกรรมหรือเปล่าหรือว่าไงเป็นนิสัยเองเนาะไม่ร้ายเนาะ ธรรมชาติอะ
อาจจะ ดาวย้ายนิดหน่อยครับ
ดาวยัง คู่ของเรามันควรจะนิยามคำว่าอะไรดี
แม่เลือกให้
เออ คลุมถุงชนตอนแรกจะแบบใช้ผีเน่ากับลงผูกก็ไม่ขนาดนั้นปะ
ไม่ไม่
คือเราก็ไม่ได้แย่กันขนาดนั้นปะ
ใช่เราเราก็ไม่แย่
เออ
เวลาเข้ากันหลายๆคู่พี่น้องเอยตระกูลตั้งตรงจิตอะไรนะ
องค์พาณิชย์
เวลาเข้ากันหลายๆคู่นี่แบบมันรู้สึกสนุกในบทมั้ย
มันวุ่นวายอ่ะขนาดวันนี้มันรวมตัวกันวุ่นวายมากคุยกันไม่รู้เรื่อง
อยากให้ spoil นิดนึงตอนท้ายของเรื่อง
ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นไหม
เฮ้ยด่าปะเนี่ย
หมายถึงแบบว่าชมชม
ใช่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
แล้วอย่างพี่เป็นคนชั่วแล้วครับพี่จะได้ผัวไหม
ได้มั่ว
<laughs> สุดท้ายวันนี้ค่ะแฟนคลับข้างล่างเยอะมากขอบคุณพวกเขาหน่อย
จริงๆก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีมากเลย
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกันนะครับผมได้เจอตัวจริงกันแล้วดีใจมากเลยตัวจริงไม่เหมือนในละครนะครับ
ตัวจริงน่ารัก confirm อ่าขอบคุณค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ